สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชุมพรนะคะ <laughs> ที่สวนนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกทุเรียนนะคะ ทุกคนคือจริงๆมันก็เป็นแบบสวนยางเก่าของเรานี่แหละ แล้วเราก็โค่นยางแล้วก็ปลูกทุเรียนใส่ลงไปนะคะ เพราะว่ายางมันแบบอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็วันนี้พ่อเกดกับลูกทีมของเขานะคะ ก็ไปปลูกแล้วแหละ เกดก็เลยพาสลิมมาทำคอนเทนต์คอนใจนะคะ <laughs> พาสลิมมาปลูกทุเรียนคือปกติเอาจริงๆเลยนะอันนี้ไม่โกหกเลย เราแทบจะแบบไม่ได้ขึ้นสวนเลยเพราะว่าในสวนก็จะเป็นหน้าที่ของพ่อนะคะเขาก็จะเป็นคนแบบทำทุกอย่างในสวนเราก็จะไม่ค่อยได้ขึ้นมาสวนนอกจากจะมาแบบมาดูบ้างมาเก็บผลผลิตในสวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมานะคะ แต่ว่าถ้ามาลงแรงทำงานเนี่ยเราก็จะไม่ได้มาแต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาสลิมเนี่ยมาช่วยพ่อปลูกทุเรียนนะคะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการแบบปลูกกันเนาะว่าแบบกว่าจะปลูกแล้วเดี๋ยวเกดคือสวนแปลงนี้มันจะเป็นสวนที่แบบค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีแบบเยอะนะคะ มีตั้งแต่ทุเรียนเล็กทุเรียนสาวทุเรียนแก่แบบทุเรียนแบบงอมแก่แบบว่าใกล้จะเสียชีวิตแล้ว แล้วก็มีกล้วยมีมังคุดมีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปปลูกแล้วเดี๋ยวเกดก็จะพาทุกคนแบบทัวร์สวน นิดๆหน่อยๆนะคะ มาดูว่า วิธีการที่เขาปลูกทำยังไงนะคะ ใส่หมวกก่อนเดี๋ยวหน้าขึ้นฟ้า <laughs> ปลูกทำยังไงแล้วก็ เก็บเกี่ยวคือตอนนี้ทุเรียนมัน เรียกว่าหมดแล้วนะคะ ทุกคนเหลือทั้งสวนเนี่ยน่าจะไม่ถึงตันนะคะ เหลือแบบ แซมๆนิดๆหน่อยๆต้นละลูกสองลูกบางต้นก็หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยังไม่แก่จัดเราก็เลยยังไม่ได้ตัดพร้อมกันเดี๋ยวน่าจะสิ้นเดือนนี้จะได้ตัดเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนมา ทำคลิปถ่ายทุเรียนตัดทุเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ มารอบสุดท้ายแบบ โละสวนตัดทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พ่อก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เราจะเดินไปหาเขาคือมันก็สามารถเอารถขึ้นไปได้แต่ว่าทางเนี่ยเราก็จะทุลักทุเลพอสมควรนะคะ สลิมก็จะเป็นคนขับเกดก็จะเดินแหละไม่กล้าซ้อนท้ายเขา <laughs> กลัวล้มนะคะทุกคนเราก็จะไปปลูกทุเรียนกันนะคะ ส่วนเด็กๆก็อยู่บ้านกับคุณยายที่บ้านนะคะ คุณยายก็รับหน้าที่ดูแลหลานอยู่ที่ร้านค้านะคะ ส่วนเราไปปะสลิมบอกไม่กล้าขับนะคะ ให้เกดขับ <laughs> ถามว่าเดินได้ไหมมันก็เดินได้แต่มันไกลมากทุกคนระยะทางแบบ ไกลอะ อันนี้ก็คือต้นทุเรียนนะคะ ทุกคนที่เราซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะปลูกนะคะนี่ วันนี้ก็ประมาณ 60 กว่าต้นนะคะ ที่เดี๋ยวเราจะปลูกกัน นี่นะคะเขาก็ขุดร่องอะไรเรียบร้อยแล้ว ที่เป็นซากๆอยู่นั่นก็คือซากไม้ยางนะคะ ต้นยางที่เราโค่นลงนะคะ Yoruldun mu? <laughs> What is that?
Kapsu.
คัพโซมกาแฟนะคะเราชงกาแฟใส่น้ำแข็งใส่แก้วขึ้นมาเติมพลังด้วยกาแฟของเราเองนะคะ เป็นกาแฟคัพโซนะคะ กาแฟ drip filter สำเร็จรูปใครที่ชอบดื่มกาแฟก็ต้องสั่งไปดื่มนะคะ ทุกคนผลิตจากอาราบิก้าแท้ 100% นะคะ เป็นกาแฟของเวียดนามผสมกับกาแฟไทยเข้มข้นนะคะ ดื่มได้ทั้งร้อนและก็เย็น Are you ready?
Yeah. We come here 30 minutes. We go walk 30 minutes.
<laughs>
1 hour.
Yes. ระยะทางจากบ้านนะคะ ที่สวนเนี้ยมันเป็นสวนใหญ่มันก็จะมีบ้านด้วยว่าเผื่อแบบแม่เอาไว้ให้คนงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากบ้านเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ระยะทางประมาณ <laughs> ไกลมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นสวนอีกนะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้แบบขึ้นสุดสูงเหมือนพ่อนะคะ แต่เราก็จะอยู่เนี่ยแหละตีนเขานั่นแหละนะคะคุณลุงกำลังปลูกทุเรียน <laughs> ปลูกเลยค่ะ ทำเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ที่เป็นเศษไม้เศษอะไรนั่นก็คือไม้ยางนะคะ ทุกคนที่เราโค่นจริงๆก็เอาไปเผาถ่านไปทำประโยชน์ได้นะคะ เอาขายได้นะไม้ยางนะคะ Slim be careful <laughs> ตามไปตามพ่อไปเลยเดี๋ยวเราก็จะเอาทุเรียนนะคะ วางกระจายกระจายไว้ตามจุดที่เราจะปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้คนปลูกเขามาไล่ปลูกนะคะ สลิมกับพ่อก็จะเอาทุเรียนไปกระจายก่อน ก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเดินปลูกอันนี้ก็คือซากต้นกาแฟนะคะ ทุกคน สมัยก่อนก็จะเป็นกาแฟแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นยางแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นทุเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เวลาพักผ่อนนะคะนั่งพักเบรกกำลังบีบงานกันอยู่นะคะ <laughs> ว่าจะให้ปลูกตรงไหนตรงไหนเว้นระยะห่างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งระยะห่างแบบแต่ละต้นนะคะพ่อก็จะเว้นไว้ประมาณ10 เมตร10 เมตรกว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ ที่เวลาที่มันโตมันจะได้ไม่แบบถี่กันมากเนาะมันจะได้แบบมีระยะห่างในการเติบโตในการสังเคราะห์แสงต่างๆนะคะ แล้วแต่คนเนาะบางคนก็จะปลูกถี่หน่อยบางคนก็จะปลูกห่างแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเราก็จะประมาณอย่างน้อยก็8 เมตร10 เมตรอะไรเงี้ย10 12อะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็จะอยู่ราวๆนี้นะคะระยะห่างแต่ละต้นเนาะซึ่งปลูกวันนี้นะคะอีก5 ปีเราถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันอีก5 ปีนะคะถ้าเกิดจะพามาเก็บทุเรียนที่ตรงนี้นะคะไปตรงไหนอะให้เซลิมปลูกตรงไหน อ่ะเหรอเอามาเซลิมครับ
นี่ก็ได้นะ
ตอนนี้ก็ บีบงานอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลงมือกัน
มันจะโค้งลงมันจะห่าง
แต่เกดจะให้เขาปลูกให้สลิมดูเป็นตัวอย่างก่อนหนึ่งต้นแล้วเราจะให้สลิมลองปลูกนะคะ โอเค <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กลางสวนเนาะ ไม่มีที่หลบแดดหลบฝน ฝนกำลังมา <laughs> ทุกคนดู มันมาแล้วฝนตกแล้วนะคะกำลังแบบตั้งเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะไหลมาเรื่อยนะคะเดี๋ยวมันก็จะมาถึงเราเราก็จะเปียกนะคะเพราะว่าเราไม่มีที่หลบฝน ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะคะมันก็จะ เลื่อนไปทางซ้ายทางขวาก็คือจะพัดผ่านเราไปแต่ถ้าเราโชคร้ายนะคะ มันก็จะมาหาเราตอนนี้นะคะทุกคนมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าร่องที่ขุดเนี่ย สวนแล้วเนาะมันเป็นที่ธรรมชาตินะคะทุกคนมันก็จะแบบมีโค้งมีเว้าบ้างแล้วระยะห่างอ่ะที่เราขุดร่องไว้อ่ะมันก็ บางช่วงก็จะถี่เกินไปแล้วก็บางช่วงก็จะห่างเกินไปแล้วก็ต้องมาวัดขนาดใหม่ซึ่งบางทีถ้าเราวัดขนาดใหม่แล้วเดี๋ยวทุเรียนมันก็จะไม่ตรงแถวเวลาปลูกใช่ไหมแต่มันก็จะกระยึกจักกระยึกอย่างเงี้ย เวลาที่มันโตมันก็จะไม่สวยงามแล้วก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยค่อนข้างยากเวลาทำสวนมันก็จะยากนะคะ เราก็เลยจะต้องมีการ วางแผนนิดหน่อยว่าจะปลูกกันยังไงนะคะจริงๆอ่ะปลูกมาจากข้างบนอ่ะลงมาตรงนี้กลางๆอ่ะปัญหาแค่มันอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้ ที่ตรงนี้มันจะค่อนข้างแบบนูนเว้านะคะ มันก็เลย จะทำให้มันตรงแถวไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะมาวัดระยะกันใหม่นะคะเราเนี่ยนะคะกำลังจะเอาเชือกนะคะวัดขนาด มันจะได้เท่าๆกันแล้วมันก็จะได้เป็นแนวเดียวกันนะคะจะบอกว่า ไอ้หญ้าวัชพืชพวกนี้คือมันขึ้นเร็วมากนะคะทุกคน เราฆ่ามันแล้วมันก็ขึ้นเราฆ่ามันแล้วมันก็ขึ้นฝนตกแล้วนะคะแต่เราจะไปหลบฝน <laughs> หนีก่อน เขาก็จะทำงานกันไปนะคะ เขาไม่หลบแต่เราหลบก่อนนะคะ ว้ายตกหนักมากทุกคน ตกฝนเม็ดใหญ่มาก เหรอ อ๋อหุยฝนสวยมากเลย ทุกคนเห็นไหมอ่ะ มันพัดเป็นสายฝนไปเลยนะคะ มัน ดู สวยมาก ดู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 มันพัดผ่านไปเลยค่ะ ก็จะขุดหลุมปลูกนะคะแบบนี้ ง่ายๆนะคะ ปลูกทุเรียนก็ปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยววัดขนาด ไปปลูกต้นถัดไป <laughs> ว้าว เซ็กซี่จังเลยค่ะ <laughs> ตากฝนสลิมมาไม่ได้นะคะทุกคน ลื่นนะคะ มันเป็นดินนะคะ <laughs> ตาย Are you okay?
I'm okay.
<laughs> แล้วคือเราจะกลับกันยังไงนะคะ เราเอามอเตอร์ไซค์มาทุกคน เราไม่สามารถขับกลับได้นะเนี่ยมันลื่นดูสิ คนดินไหลเป็นทางขนาดนี้ ฝนตกหนักมากนะคะ หนักจริงๆ ตอนนี้นะคะสลิมก็ไม่ได้ปลูกทุเรียน เราเอารถกลับบ้านก็ไม่ได้ เพราะว่าทางมันลื่นนะคะ เราจะเดินกลับบ้านซึ่งจากสวนไปบ้านเกือบ5 กิโลนะคะ เราเดินกันนะคะปะ เพราะรถมันลงไม่ได้นะคะ เดินยังลื่นเลยอ่ะ นี่แล้วดูรองเท้าเกด เดี๋ยวเราก็น่าจะเดินไปถึงแบบถนนใหญ่แล้วก็เดี๋ยวโทรให้ที่บ้านให้คนมารับนะคะ ตรงนี้ฝนแบบหยุดเกือบหยุดเลยนะคะแบบปล่อยๆ
โอเคเดี๋ยวรถคันนี้ไป
แล้วจากนี่ไปมันไม่ลื่นแล้วเหรอ
แต่นี้ไม่ค่อยลื่นแล้ว
ไปได้อยู่ใช่ไหม
ลงเกียร์หนึ่งแล้วก็เบรกแต่หลังถ้าเบรกหน้ามันจะ
เมื่อกี้หนูจะเอาลงมาแล้วมันเอามาไม่ได้มันลื่นอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พ่อเอารถลงมาส่งนะคะ
Go.
You can walk. นี่อันนี้ทุเรียนนะคะ ทุกคนที่บอกว่ายังเหลือประปรายนะคะเขายังเหลืออยู่เนาะมังคุดร่วงนะคะ นี่เพิ่งร่วงเมื่อกี้เลยเนี่ย นี่เพิ่งร่วงเมื่อกี้เลย นี่มันเพิ่งร่วงเมื่อกี้เลยเนี่ย นี่ทุกคนดู ลูกเล็กลูกน้อย ต้นนี้มันยังมีแบบอยู่เยอะเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเอาไม่ถึงนะคะ ค่อยมาเอาวันหลังแล้ววันหลังเกดจะมาทำคลิปเก็บทุเรียนเอ้ยมังคุดนะคะ มันเพิ่งร่วงเมื่อกี้นะคะ ฝนตกลมพัดลงมานะคะ นี่ต้นมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ไม่เคย อาจจะตึงๆนะ ตะตึงๆตะตึงๆ ตะ ตะ ไปค่ะจ้าเอคนละจ้าเอแล้ว จ้าเอ ใครทำอะไรครับ ทำอะไรคะ ทำอะไรนะ Water Water อะไรคะ อ๋อ water ผักตาเหรอ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เหรอ รดน้ำผักให้ตานะคะ ใช่ไหมรดน้ำผักให้ตาทวดเหรอคะ
หอมจังเลย
หอมจังเลยเหรอ
อยากกินได้
กินไม่ได้กินไม่ได้มันเป็นต้นเล็กอยู่ลูก ขยันจังเลยเก่งจังเลยลูก อันนี้ก็คือกระท่อมหนุ่มโสดนะคะทุกคน คือตอนแรกอะเรื่องของเรื่องเลยแม่ซื้อกระท่อมนี้มาไว้ให้ตาแบบนั่งพักเหนื่อยเวลาที่เขาทำปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่สวนผักของเขานะคะสวนผักเล็กๆของเขาอยู่ข้างบ้านเนี่ยพอแบบได้มีกิจกรรมให้เขาทำนะคะตอนแรกอะมันเป็นกระท่อมแบบกระท่อมที่มีหลังคาเฉยๆไม่ได้มีอะไรกั้นเลยทุกคนทุกฝั่งก็คือโล่งหมด พอเขาเริ่มอยู่นานเข้านานเข้าคนแก่เนาะเริ่มเอาเนี่ยนะคะกระสอบปุ๋ยมากันฝนสาดเอาพัดลมมาเอากระติกน้ำร้อนมาล่าสุดเอาที่นอนเอามุ้งมา <laughs> ที่นอนกับมุ้งเนี่ยก็คือมาช่วงที่ยายเสียนะคะทุกคนแบบช่วงจัดงานศพยายเขาก็เอามานอนกลาง แบบให้ ญาติแบบบางคนที่เขามางานจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเหมือนนอนในบ้านไม่พอก็มากางมุ้งนอนตรงนี้นะคะแล้วก็ยาวเลยค่ะหลังจากนั้นตาบัวก็คือไม่ขึ้นบ้านอีกเลยก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะอุปกรณ์การใช้ชีวิตนะคะยา แก้โรคกระเพาะเอยกาแฟกระติกน้ำร้อนพัดลมนะคะ นี่เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคนอันนี้ถุงย่าม นี่กระติกน้ำนะคะ ครบเลยนะคะเขาก็คือนอนอยู่นี่ทุกคืนนะคะทุกคนเกตมาแบบฝนตกเนี่ยก็บอกว่าตามันหนาวขึ้นมานอนบนบ้านก็ไม่ไปนะคะเขาก็นอนตรงนี้จนชินแล้วอะนะคะก็กลายเป็นบ้านของเขานะคะพริกอะไรต่างๆเอาไว้อันนี้เขาจะไว้ทำพันธุ์นะคะทุกคน หนังยางเอาไว้มัดผักไปขาย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักของเขานะคะที่เขาจะเก็บไปทำพันธุ์อันนี้ก็ ถุงยังชีพนะคะ <laughs> มีปฏิทินพร้อมเรียบร้อยนะคะขาดแค่ครัวที่ทำกับข้าวแค่นั้นเองนะคะน้ำหมดแล้วเหรอลูก โอ้โห รดน้ำผักล่าสุดรดน้ำตัวเองแล้วนะคะ อุ้ย เป่านกหวีดเดี๋ยวน้องตื่นลูก <laughs> ไปเป่าไกลๆมันเป่าจะหูน้อง <laughs> แปลคายหลับนะคะ คุณยายเฝ้าร้านเฝ้าหลานด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะแพ็คของนะคะทุกคน อันนี้สลิมแพ็คมาได้3กล่องแล้ว แล้วก็นี่เรากำลังจัดออเดอร์นะคะ ลูกค้าสั่งออเดอร์ แล้วก็เราก็จะแพ็ควันต่อวันนะคะทุกคน อันนี้เป็นรอบของเมื่อเช้านะคะ ประมาณ 20 กว่าออเดอร์นะคะทุกคน เกดก็จะมีแบรนด์กาแฟของเกดนะคะ ทุกคนเป็นกาแฟ drip filter สำเร็จรูปนะคะ ก็ขายดีมากนะ เกดมีแบรนด์เป็นสินค้าตัวเดียวนะทุกคน คือ คนอื่นเขาก็จะแบบเวลาทำแบรนด์นะเขาก็จะขายสินค้าหลายตัวใช่ไหมตอนนี้เกดมีแค่ตัวเดียวแต่ก็คือขายดีมาก เกดขายมา ทำไมมี ambulance คือเกดขายมาปีนึงแล้วนะคะ ทุกคนปีนึงพอดีก็จะบอกว่าขายดีมาก คือสั่งมาเกดก็จะแบบผลิตมาทีละ 2,000 กล่อง 3,000 กล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือเวลาขายมันก็จะได้แบบเป็นสินค้าที่ผลิตใหม่อะไรอย่างเงี้ย เกดจะไม่ได้แบบสต็อกของนานขนาดนั้นนะคะ คือเอามาขายหมดแล้วก็ผลิตใหม่ขายหมดแล้วก็ผลิตใหม่ เพราะว่าเกดมีโรงงานผลิตนะคะ ซึ่งโรงงานเนี่ยก็ผลิตเร็วมาก ใช้เวลาประมาณแบบ1อาทิตย์นะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้สลิมก็ กำลัง จัดออเดอร์ ซึ่งเราก็มีสินค้าจากตุรกีด้วยนะคะ ทุกคนสินค้าจากตุรกีก็มี เป็น ชานะคะ ชาจากตุรกี ซึ่งเป็นแบรนด์ของตุรกีนะคะ เป็นแบรนด์ชื่อดังของตุรกี แล้วก็มีผลไม้อบแห้ง เป็น แอปริคอตอบแห้งนะคะ อันนี้ก็เป็น fig อบแห้งนะคะ ซึ่งชาเนี่ยก็จะมีชาผลไม้ ชาสมุนไพร ที่ตุรกีเนี่ยชาก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะทุกคน ชาชื่อดังก็คือชาตุรกีกาแฟตุรกีเนาะ แต่ว่าเกดไม่ได้มีกาแฟตุรกีขายนะคะ ซึ่งมีแต่ชา กาแฟก็เป็นกาแฟของเกดนะคะ ถ้าใครอยากอุดหนุนเกดนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปกดสั่งได้ที่ลิงก์ที่เกดใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ที่ LINE Shop นะคะ กดสั่งกันได้เลยนะคะ จะบอกว่าสินค้าจากตุรกีมีจำนวนจำกัดนะคะ ทุกคนเกดไม่ได้เอามาเยอะนะคะ คือถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยเนาะ ไม่มีแล้วนะคะ แบกคายจะไปเที่ยว แบกคาย แบกคายจะไปไหน
แม่ค่ายจะไปดู รถ
จะไปกับยายาเหรอลูก
หลบฝนฝนรินแล้ว
คนนึงแล้ว ขอได้ปล่อยครับ
เวลาจำได้
ไปทำไม่ได้ ขอได้หนักกิโล
3 กิโล
3-4 โลเหรอ โอ้โหกิโลคะ14 กิโล อันนี้เด็กฝึกงานนะคะทุกคน <laughs> คล่องแคล่วมากนะคะ ค่าจ้างเป็นข้าว3 มื้อ ใช่ไหมเซเลม <laughs> อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
กิโล
อีก
นม
นมอีกคือของใครคะ ของโคลายเหรอ โคลายกินขนมร้านยายหมดหรือยังลูกอยากกินไหม
มัน
มันยังไม่พังเลย ไหนแม่ดูซิมันยังไม่พังเลย
เป็นดับตก
เหรอไอ้กระไรน่ารักจังเลยกระไรน่ารักไหม กระไรน่ารักไหมอันนี้ตาไปโดนอะไรมาเนี่ยลูก ตาไปโดนอะไรมาเนี่ย ไปโดนอะไรมาคะ
Bedele W. W.
เหรอ แล้วก็เจ็บเลยเหรอ
Ben diyor.
โอ้อาจูหมอ
Ne? Ya gino.
อยากกินนม ให้แม่แกะให้ไหม
Ne? Ne? No.
โนโนอะไร
อันนี้
อันกล่องนั้นก็เหมือนกันแหละ
อัน ดูกัน
ดูวัวที่ไหนคะ
อัน
ไปดูวัวที่ไหน ไปชวนยายไปดูไปแม่ทำงานกับบาบ้าก่อนไป แม่แพ็คของยังไม่เสร็จเลย จะบอกว่าคลิปไปปลูกทุเรียนของสลิมนะคะก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะคะภาคใต้เนี่ย มันก็ฝน8แดด4อยู่แล้วที่บ้านเรานะคะซึ่งช่วงนี้ก็ฤดูฝนฝนก็จะตกหนักมากกว่าเดิมก็คือตกทุกวันเอ้ยโคได้อย่าไปทำน้องลูกพอแบบหน้าฝนนะคะมันก็จะยิ่งแบบตกหนักเข้าไปอีกก็คือตกทุกวันตกหยุด5นาทีตกหยุด10นาทีตกก็คือตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนแหละก็จะอยู่ที่บ้านนะคะให้เด็กๆเล่นในร้านขายของคุณยายนะ เล่นอยู่ที่บ้านนี่แหละ เวลาที่เกดแบบทำคลิปพาทุกคนไปเที่ยวสวนนะคะ ก็จะมีหลายคอมเมนต์เนาะถามว่าทำไมเราถึงแบบมีสวนเยอะแยะกันที่ภาคใต้ เราเป็นคนอีสานทำไมเราถึงมาอยู่ที่ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบต้องเท้าความอีกแล้วนะคะ จริงๆเกดเคยทำคลิปแบบว่าเล่าประวัติอะไรความเป็นมาแล้วเนาะ เมื่อประมาณแบบเกือบ50 ปีที่แล้วเนาะ ตากับยายเขาก็ ย้ายมาจากอีสานนะคะ มาอยู่ที่ภาคใต้ สมัยนั้นน่ะแม่ กับป้ากับลุงนะอะไรเนี่ยเขายังแบบเด็กๆมาตั้งแต่เด็กๆตัวเท่าคนลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามาตอนนั้นเขาก็มาซื้อแบบที่แปลงหนึ่งเป็นป่ากาแฟ แล้วก็เป็นแปลงเล็กๆนะคะ เป็นป่ากาแฟแล้วก็ทำกาแฟกัน แล้วเราก็มีสวนนั่นแหละค่ะ แล้วก็รับจ้างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย พอพ่อ ลูกเขาโตขึ้นก็แบบพวกแม่เกดเลยนะโตขึ้นก็มีครอบครัวนะคะ ก็เริ่มสะสมทำงานซื้อสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือที่จะบอกว่าที่ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นที่ที่ไม่มีโฉนดก็คือเป็นที่ทำกินที่ รัฐเขาให้เป็นที่ทำ กินนะคะ คือรัฐเขาให้เป็นที่ทำกินแต่ว่าเราก็จะมีการลงทะเบียนเกษตรแบบถูกต้องเนาะก็คือแต่ละแปลงแต่ละแปลงเนี่ยเขาก็จะมีกรมที่ดินนะคะเขาจะมารังวัดเขาก็จะมาวัดขนาดที่ดินว่าแปลงนี้ของคนนี้ขนาดเท่านี้นะคะ คือเกดโตมาเกดก็เห็นเขาเป็นทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็คือมันเป็นที่ที่แบบซื้อขายกันได้ปกติแต่แค่มันไม่มีโฉนด ก็คือเวลาจะซื้อขายเนี่ยอะไรครับ เราก็ทำสัญญาซื้อขายกันแล้วก็มีให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อนะคะใน ชื่อในสมุดเกษตรนะคะที่กรมที่ดินแค่นั้นนะคะ ก็คือทำแบบถูกต้องได้แค่ไม่มีโฉนดแค่นั้นเองนะคะ แล้วที่เนี่ยของครอบครัวเกดนะพ่อกับแม่เขาก็จะค่อยๆซื้อสะสมมาทำมาเขาทำสวนมาแบบหลายสิบปีแล้วเนาะก็ค่อยๆซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะไปแบบถางป่าบุกรุกอะไรเพิ่มเติมได้แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็มันทำไม่ได้ด้วย เพราะว่ากรมที่ดินเนี่ยเขามาวัดกรมป่าไม้เนี่ยเขามาวัดที่เรียบร้อยแล้วว่าที่ของคนนี้ขนาดเท่านี้ถ้าเกิดว่าเขามาวัดทุกปีนะคะ ถ้าเกิดเขามาวัดแล้วที่มันมากกว่าเดิม ก็เท่ากับว่าคุณถางป่าแล้วคุณก็โดนจับไม่มีใครทำแล้วนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะเป็นแบบ ป่ากาแฟแล้วก็เริ่มมาทำยางพาราแล้วก็เป็นทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยเป็นพืชเกษตรเนาะแล้วแต่ว่าช่วงไหนผลผลิตอะไรที่มันมีราคาดีอย่างช่วงแบบ40-50 ปีก่อนกาแฟก็คือราคาดีมากโลละเป็นร้อยแล้วก็มาเป็นยางพาราแล้วก็เหมือนตอนเนี้ย ที่เป็นพืชเกษตรกรที่แบบเกษตรที่แบบว่าทำเงินได้ดีทำรายได้ได้ดีก็ทุเรียนนะคะ ซึ่งบ้านเกดเนี่ย ตอนนี้กาแฟก็เรียกว่าไม่มีแล้วนะคะ มีหลอมแหลมแล้วก็ไม่เรียกว่ามี <laughs> แล้วก็มียางพารานิดหน่อย แล้วก็หลักๆเลยก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนหมอนทองก้านยาวอะไรเงี้ย แต่ว่า 90% ก็จะเป็นทุเรียนแหละ แล้วก็มีมังคุดด้วยนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ฝนตกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ตกหนักมาก ฝนตกแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยว เราอ่ะยังมีทุเรียนอยู่ที่สวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปตัดทุเรียนรอบสุดท้ายเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บมังคุดกันด้วย มังคุดก็ยังมีอยู่เนาะ ก็พอมาอยู่ชุมพรเนี่ยเกดก็จะได้แบบมีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่แบบแตกต่างจากตุรกีมาก เพราะว่าอยู่ตุรกีก็จะ เป็นแม่บ้านทำกับข้าว เลี้ยงลูก ดูแลสามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ที่ชุมพรเนี่ยเราก็จะมีชีวิตกันอีกแบบหนึ่งก็ยังทำกับข้าวเลี้ยงลูกดูแลสามีเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็จะมีกิจกรรมอะไรมากมายเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไปทำสวนหรือว่า ทำงานที่ร้านโคลายเด็กๆเนี่ยก็จะได้มีแบบที่เล่นกว้างๆเล่นดินเล่นทรายเล่นกับธรรมชาตินะคะ เกดไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเกดไหมฝนตกหนักมาก ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เกดคงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย